เอาละฮะตานี้ เอ่อก็จะมาใช้ประสิทธิภาพของ Flashback นะครับนะให้มันคุ้ม
Is your champion.
นะครับผม เคเพื่อนโคตรตึง ตึงจัดผมไม่มีท่านั้นนะเพราะว่า ไม่มี มันไม่มีอ่ะไม่มีให้กด โอ๊ยกระตุกด้วย มีคนด้วย อยู่ไหนเอ่ย
Reloading.
หมัด หมัดเลยละกัน
Reloading.
หมัดตรง หมัดตรงจังหวะนี้ครับผม หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับน้องอืม
Recharging my shields. Stay on lookout.
โอ้ยังทำไม่ติดเลยฮะไอ้บี Bhop ไอ้ปั๊มยาติดโคตรแบบต้องกดเป๊ะมากๆเลยนะ ไปฟาร์มของก่อนแป๊บนึงนะ ยังมีที่ไม่ได้ฟาร์ม
Anyone caught in the phase chamber will temporarily vanished.
เฮ้ย เฮ้ยยิงใครวะเนี่ยยิงใครวะเนี่ย
Warning, ring movement in progress.
มันตายแล้วใช่ไหม
Care package being delivered.
ไอ้ดับลงมาทุกคน ไปเอาดีกว่า หวังว่าจะไม่มีคนนะครับ ถ้ามีคนก็ลาก่อนนะ
Whoa, we got another squad here. Searching forward.
โอ้
Recharging shields.
นี่เลยลูกซองผมดีกว่า
How about this way? Reloading. Searching forward.
เพลินจริงๆครับเล่นไอ้ Bhop สนุกมากเลย ไม่รู้ว่าจะปรับตอนไหนเหมือนกันนะครับ เฮ้ย
Searching forward. Searching forward.
ถ้าเป็นคนผมตายแล้วเมื่อกี้นี้ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นบอทนะครับ
Chances are rare.
แต่ว่าคนไอ้ก่อนหน้าคน กับ ตุย
Shield battery here.
ใช้นี่เลยดีกว่า Flashback ยังไม่ได้แชร์เลยครับเมื่อกี้นี้มาเมื่อกี้ โอเค
Shield battery here. Searching forward.
Next stop, Train Yard.
เอ้า เพื่อนเราออกเหรอ เรียบร้อยครับ กลายเป็นสองคน ให้มันได้อย่างนี้สิ ไม่เป็นไรครับ ออกล่าอะไรแล้วกันนะ เรา flashback ได้นะครับทุกคน กดออกมาก่อนไม่ใช่หรอก
Searching forward. Recharging my shields.
ไป
Stay on. Reloading.
Activating phase two. Searching forward. Reloading. Reloading. Reloading.
กระสุนจะหมดแล้วครับ
And shield battery here.
ผม ไม่เล่นแล้วปืนนี้ ทิ้งเลยแล้วกัน
Evo shield here. Level three.
หมดแล้วเหรอ
Searching forward.
อุ๊ย Sentinel ชัดเจนเสียแบบนี้ Sentinel แน่นอนครับ เสียงมันใกล้มากเลยอะ เนี่ยหน้าเรา
That way. Come on.
ผมไม่มี snipe วัดด้วย
Ah, never mind. Reloading. Recharging my shields. Stay on
บนหัวเราเลย เราไปยิงมันไม่ได้อะ
Searching forward. Arc star out.
ไม่ถึง
Warning, ring movement in progress.
Flashback if I need to restart my time.
โอ้ย ขอโทษครับขอโทษครับ
Care package.
ขอโทษครับ โดนระเบิดตัวเองอีก โอ้โห โคตร โคตรง่าวเลยโห
Recharging.
โอ้ย ยิงมาทำไมอ่ะ โอ้ย
Searching forward. Arc star out.
อุ้ย ขอโทษครับผม
Searching forward.
เดี๋ยวแป๊บนึง
Round three. Ring countdown.
Stay on lookout.
Searching forward. Reloading. Searching forward. I need shields. Recharging my shields. Stay on lookout. Searching forward. Searching forward. Med kit here.
ใจเย็นเพื่อน ผมจะปองไปไงวะเนี่ย หกวิ
Searching forward. Recharging my shields. Stay on lookout.
ความยาให้เต็มที่ก่อนดีกว่าไม่ต้องรีบ
Searching forward. Searching forward. Searching forward.
ผมว่าผมไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่า เกมนี้เกมตึงครับ มันแคมป์ครับ มันแคมป์ เราต้อง ต้องถอยที่อื่นก่อน เราต้องถอยมาฝั่งนี้ครับ ค่อยเล่นได้ เอาเพื่อนไปต่อ เดี๋ยว วันดาวอ่ะ
Warning. Ring movement.
Searching forward.
Care package being delivered.
I'll flash back if I need to return.
Being delivered.
Arc star out. I need shields. I need shields.
Round five. Beginning countdown.
มันไปไหนวะ ลงล่างเหรอ ฮะ ฮะ โอ้ผมปิงอ่ะทุกคน ผมปิงทุกคน
Searching forward.
คุยไม่ได้ ไม่สะดวกคุยเพื่อน
Throwing thermite. Searching forward.
Round six. Beginning ring countdown.
อ๋อกด flashback สวนไปเลยเมื่อกี้นี้ <laughs> เฮ้ยมันก็แขมเกินตีนี้อ่ะ แล้วก็ตานี้ Bhop นะฮะค่อนข้างที่จะ อ่า โอเคนะ ได้ใช้หลายจังหวะมากๆเลยนะครับนะ ไปฝึกกันได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปสอนด้วย โอเคสองคนก็เฟียวได้นะครับ rank Plat สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบายนะครับ